มะนาวลูกนี้ เด็ดไปกินได้เลยนะคะ น้ำเต็มแล้วนะคะนี่บีบดูปุ๊บโอ้โหน้ำเต็มลูกเลย เด็ดเลยค่ะ ปึ๊บ นี่นะคะ น้ำเยอะมากเลยนะคะโอ้โห บีบนิ่มๆแบบนี้เป็นมะนาวที่ อิ่มไปด้วยน้ำนะคะน้ำเต็มเลยนะคะน้ำเต็มลูกเลย กลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ FC ไอ้ลูกนี้ยังไม่มีน้ำ เดี๋ยวรอให้มันโตก่อน สวัสดีค่ะช่องมนชัยชาแนลค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะต้นองุ่นแม่มดนะคะ เป็น องุ่นไร้เมล็ดนะคะเป็นองุ่นไร้เมล็ดพันธุ์ชื่อว่า องุ่นแม่มดนะคะ มันจะออกเป็นลูกสีดำนะคะ ลูกยาวๆสีดำประมาณ นิ้วก้อยอะค่ะ ลูกยาวๆความใหญ่มันก็ประมาณนิ้วก้อยนี่แหละ ยาวๆสีดำ หวานหวานค่ะ FC มาแล้วนะคะ มันมีลูกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ FC ดูลูกองุ่นนะคะ นี่นะคะมันกำลังออกลูกนะคะเป็นพวงเล็กๆแล้วนะคะเนี่ย แล้วมันเป็น องุ่นที่ สามารถกินได้นานนะคะ ออกลูกออกผลกินได้นานด้วยนะคะต้นมันก็จะโตไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต้นมันจะโตขึ้นเรื่อยๆก็คือน้องมนจะปลูก โดยการทำซุ้มให้มันนะคะ ทำเป็นซุ้ม สูงๆขึ้นนะคะซุ้มสูงๆก็เอาเสาเหล็ก แล้วก็เอาโครงตะข่ายเป็นเหล็กนะคะวางข้างบน สี่เหลี่ยมนะคะทำเป็นซุ้มแล้วก็มันก็จะเลื้อยขึ้นนะคะ มันจะเลื้อยขึ้นตามโครงเหล็กตามซุ้ม มันก็จะกลายเป็นซุ้มองุ่นแม่มดนะคะให้น้องมนได้นั่งเล่นชิวๆนะคะ เด็ดลูกองุ่นกินไปแล้วก็นั่งเล่นไปลมเย็นๆชิวๆใต้ต้นองุ่นนะคะใต้ซุ้มต้นองุ่นเนาะ เนี่ยนะคะน้องมนวางแผนว่า ต้องหาเสาเหล็กมาทำซุ้มนะคะ ทำซุ้มให้มันเลื้อยนะคะ ปลูก ข้างละต้นแล้วมันก็จะเลื้อยมาหากันเองนะคะสองฝั่งเนาะ มันจะเลื้อยมาบรรจบกันเองที่แน่ๆตอนนี้มันออกลูกแล้วนะคะ FC เห็นไหมคะเห็นไหมเห็นไหมมันออกลูกแล้วนะคะ แต่มันต้นเล็กเหลือเกินน้องมนจะได้กินหรือเปล่านะคะ มันก็ รอลุ้นดูอีกทีนะคะเกิดมันออกลูกแล้วร่วงทิ้งน้องมนก็ไม่ได้กินนะคะ แต่ถ้ามันโต แล้วก็สุกให้น้องมนได้ชิมก็ถือว่าโชคดีนะคะลุ้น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 นะคะ FC ค่ะ FC เรามาต่อกันที่กระชังหอยเชอรี่นะคะ ก็ มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นแล้วนะคะ น้องมนจะอธิบายเรื่องเศร้าให้ FC ฟังนะคะ มี FC ถามถึง เรื่องหอยนะคะ ว่า น้ำท่วมแบบนี้ หอยมันไม่หลุดออกจากกระชังหมดแล้วหรือคะน้องมนนะคะ FC ถามน้องมนมาแบบนี้ น้องมนจะอธิบายให้ฟังนะคะ มันเป็นเรื่องเศร้านะคะสำหรับน้องมนมากๆเลย ซึ่ง มันไม่น่าเกิดขึ้นเลยนะคะ เหตุ ก็เกิดขึ้นด้วยว่า ชาวนาชาวบ้านนะคะแถวนี้นะคะ เขาจะกำจัดวัชพืช ด้วยยา และกำจัดหอยเชอรี่ ด้วยยา เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เขาฉีดยากำจัดวัชพืชในท้องไร่ท้องนาหรือ ฉีดยากำจัดหอยเชอรี่ มันก็จะมีผล กระทบกระเทือนนะคะ ถึง คลองไส้ไก่นะคะถึงน้ำในคลองไส้ไก่ของน้องมน ซึ่ง น้ำมันจะไหลมาจากที่นานะคะ ทั้งสองฝั่งเลย มันไหลมาแล้วทีนี้ มันไหลมาแล้วน้ำยามันก็มารวมในนี้ มันก็เลยมีปฏิกิริยาทำให้หอยเชอรี่ของน้องมนเนี่ยสูญพันธุ์เลยนะคะ FC ตอนนี้หอยเชอรี่สีทองของน้องมน มันตายแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันสูญพันธุ์แล้วมันตายแล้วนะคะเหตุเกิดจากการใช้ยานะคะของ ชาวนานะคะ เพราะฉะนั้น น้องมนก็เศร้าค่ะเศร้า แล้วไม่ต้องกลัวว่า หอยเชอรี่มันจะออกไปอาละวาดที่นาของใครนะคะเพราะตอนนี้มันสูญพันธุ์แล้วนะคะมันตายแล้วนะคะ มันเดดสมอลเล่แล้วนะคะในกระชังนะคะ มันลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องออกมาตายนะคะทีละตัวทีละตัวทีละตัวนะคะ เลี้ยงสัตว์ไม่ขึ้นจริงๆนะคะน้องมน กะจะเลี้ยงไว้ รับประทานเองนะคะไม่ได้เลี้ยงขายซะหน่อยนะคะ สุดท้ายท้ายที่สุด ก็จบ นะคะ หายห่วงค่ะหายห่วงไม่ออกไปอาละวาดที่ไหนแล้วค่ะ หอยสูญพันธุ์หมดแล้วนะคะ ค่ะหลังจากที่ ปลอดภัยหายห่วงนะคะหอย เดสมอลเล่สูญพันธุ์หมดแล้วนะคะ ต่อไปก็จะหาพันธุ์กุ้งฝอยนะคะมาเลี้ยงนะคะในกระชังนะคะแทนหอยนะคะ แล้วก็มาดูต้นไม้ต่อ น้ำนี่มันขึ้นสูงแค่ วันสองวันนะคะ แค่ช่วงที่ฝนตกเท่านั้นเองนะคะหลังฝนตก 2-3 วันน้ำมันก็จะลดลงแห้งลงนะคะ ช่วงนี้มันก็จะขึ้นสูงหน่อยนึง ฝรั่งได้ฝนแตกยอดเลยนะคะ นี่นะคะ ฝรั่งได้น้ำใหม่ฝนใหม่นะคะ แตกใบแตกยอดแล้วนะคะแค่ ปลูกแค่2 วันเองนะคะ ฝรั่งแตกยอดเลยนะคะ2 วันนะคะ ก็แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้นะคะปลูกพืช ได้ผลนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะฝรั่ง แตกยอดออกนะคะนี่นะคะ แตกยอดแตกดอกออกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะฝรั่งแตกยอดนะคะ ก็แปลว่าน้ำใช้ได้นะคะโอ้โหต้นนี้แตกเยอะเลยนะคะ แตกยอดใหม่เยอะเลยนะคะอันนี้แค่2 วันเองนะคะปลูก2 วันเอง แตกยอดออกเยอะเลยนะคะสดชื่นเลยนะคะ ฝรั่งแตกยอดแตกกิ่งเยอะ ก็แสดงให้เห็นว่า น้ำถ้าอุดมสมบูรณ์แล้วก็ ดิน ใช้ได้นะคะน้ำใช้ได้ดินใช้ได้มันก็เลยทำให้ พืชไร่พืชสวนเนี่ย โตแล้วก็รอดนะคะ แล้วก็ลุ้นต่อไป มันจะออกผลให้ได้กินไหมให้ได้ชิมไหมนะคะ ตอนนี้ก็ต้นทับทิมก็แตกใบสดชื่นนะคะจากที่มาแล้วไม่ค่อยจะมีใบไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่ พอปลูกลงดินปั๊บนะคะแตกใบสดชื่นเลยนะคะได้ฝนใหม่ แต่ว่าโอเคค่ะอันนี้ก็แตกยอดแล้วนะคะแตกยอดแตกใบแล้วนะคะทับทิมนะคะ ผ่านผ่านผ่านนะคะ งานนี้ผ่านนะคะ ทดสอบดินฟ้าอากาศและน้ำนะคะผ่าน ปลูกได้ปลูกได้นะคะ นี่นะคะเขียวสดชื่นเชียวอันนี้คือต้นองุ่นบราซิลนะคะ เขาจะเป็น พืชพุ่มนะคะเป็นไม้พุ่ม เป็นไม้พุ่มเล็กๆไม่โตมากนะคะ ชื่อต้นองุ่นบราซิล ลูกขององุ่นก็จะเป็น ลูกสีดำๆนะคะเล็กๆมันจะออกตามลำต้นนะคะออกตามลำต้นเลยสีดำๆก็ปลูกโชว์หน้าบ้านนะคะเป็นไม้พุ่มโชว์ กินได้ด้วยนะคะ วันนี้ต้นไม้ทุกต้นโอเคค่ะไม่มี ต้นไม้ต้นไหนเสียหายนะคะสำหรับการปลูกในวันที่3นะคะ วันที่3แล้วนะคะโอเคนะคะ รอดปลอดภัยทุกต้นเลยนะคะวันที่3ไม่มีต้นไหนส่อแววว่าจะไม่รอดนะคะสดชื่นทุกต้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลและถุงทองจอมซ่าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ซีบัคทอนพัทเบต้าคุยแคนทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้เจลล้างหน้าเจลน้ำเซรั่มครีมทีพีจีกินและเสื้อปูปาริจิตด้วยนะคะ กันแดดทีพีจีกินสบู่ฮันนี่โซฟค่ะทักไลน์แอดทีพีจีกิน Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 สั่งในนามช่องมนชัยชาแนลภูผาชัยชาแนลนะคะ กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่มีเมตตาสนับสนุนผลิตภัณฑ์และช่วยชมคลิปไม่ข้ามด่านขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ ตลอดปีตลอดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สังเกตมะพร้าวต้นนี้นะคะจะโตไวกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่นะคะ FC มะพร้าวต้นนี้นะคะถ้ามันแตกใบ ถ้ามันแตกใบสยายออกนะคะ แบบนี้แตกก้านออกแล้วนี่นะคะ แปลว่ามะพร้าวต้นนี้นะคะ โตไวกว่าเพื่อนแล้วก็อุดมสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ นี่นะคะเขาก็อยู่กับน้ำมานานแล้วนะคะเนี่ยเกือบเดือนแล้วที่เขาอยู่กับน้ำมาแบบนี้นะคะ ก็แปลว่ามะพร้าวต้นนี้นะคะโตเร็วกว่าเพื่อนแข็งแรงด้วยนะคะ น่าจะออกผลเร็วกว่าเพื่อนด้วยซ้ำนะคะต้นนี้นะคะเพราะว่า เขาแตกใบไวกว่าเพื่อน ก็คือต้นอื่นยังไม่แตกใบเลยนะคะนี่ต้นนี้ยังไม่แตกใบ แล้วก็ต้นโน้นนะคะ ต้นโน้นก็ยังไม่แตกใบนะคะ แต่ต้นนี้นะคะ แตกใบแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ แตกใบแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็น เด็กก็กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ กำลังจะเข้าสู่วัยรุ่นเนาะ นี่แตกเนื้อสาวแล้วนะคะ โอ้โห FC สุดยอดเลยนะคะ ดูมะนาวนะคะมะนาวแตกยอดอ่อนออกมานะคะ นี่ค่ะ แตกยอดอ่อนออกมานะคะเยอะแยะเลยนะคะ สมบูรณ์นะคะน้ำดีขนาดไหนดินดีขนาดไหนนะคะ นี่ขนาดว่าแถวนี้เป็นน้ำกร่อยนะคะน้ำกร่อย ยังสามารถปลูกมะนาวให้แตกยอดอ่อนได้ถึงขนาดนี้นะคะ แปลว่าดินที่นี่น้ำที่นี่ใช้ได้ปลอดภัยค่ะสำหรับการทำสวนทำไร่นะคะ โอ้สุดยอดสุดยอดค่ะ อีกหน่อยก็ออกลูก ออกผลเต็มต้นนะคะเนี่ย น้องมนต์สังเกตดูแล้วเนี่ย อีกไม่กี่เดือนนะคะน้องมนต์ได้กินมะนาวแน่นอนนะคะ โอ้แตกออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า ยอดอ่อนที่แตกออกมาเนี่ย มันเป็นช่อดอกมะนาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยวมาลุ้นดูในคลิป อีกเดือนถัดไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ